สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ ไหนไหนขอดูหน้าผ่านซูมนิดนึงค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ รวมไปถึงสวัสดีน้องๆทาง Facebook Live กันด้วยค่ะ ต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ เข้าสู่กิจกรรม MRT พาน้องพิชิต TCAS ปีที่ 13 แล้วค่ะไหนสวัสดีแล้วก็หายใจหายคอกันก่อนน้องๆผ่านซูมโบกไม้โบกมือกันสักนิดนึงจ้า ไหนอยู่ตรงไหนกันคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเข้าสู่โครงการและก็กิจกรรมของเราค่ะ Facebook Live ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดหัวใจมาให้พี่ปิงปองหน่อยจะได้รู้ว่าเข้ากันมาแล้ว แล้วก็อย่าลืมแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะต้อนรับน้องๆทุกคนอย่างเป็นทางการค่ะ เข้าสู่โครงการ MRT พาน้องพิชิต TCAS ปีที่ 13 แล้วนะคะ ปีนี้ค่ะพี่ปิงปองสุกัญญาภาโพธิรักษ์รับหน้าที่พิธีกรนะคะ ที่จะดูแลน้องๆ สร้างความสนุกให้น้องๆ ตลอดทั้งช่วง 3 การติวของเราเลยค่ะ และกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ จัดขึ้นโดย บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะคะ ร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ค่ะ และบริษัท Bangkok Metro Network จำกัดหรือ BMN ค่ะน้องๆ ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เราจัดกันต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 13 แล้วนะคะ และปีนี้ค่ะเราจะได้มาอัปเดต 10 TCAS 65 ซึ่ง 3 เนื้อเรื่องที่เราจะได้มาเรียนกันในวันนี้ได้มาติวกันในวันนี้เนี่ยโอ้โห exclusive มากๆ และคุณครูแต่ละท่านเนี่ยเก่งมากๆนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ใครพร้อมแล้วไหนใครพร้อมแล้วบ้าง โอ้โห พี่ปิงปองดูตื่นเต้นกว่าคนอื่นเลยค่ะ ไหนโบกไม้โบกมือให้หน่อยได้ไหมคะ ไหนใครพร้อมแล้ว เย้